ไปแล้วคนเก่งแล้ว มีเลยจะไปนั่น บอกว่าพี่รุ่งมารับค่ะพ่อ
พี่รุ่งไปแล้ว พี่รุ่งไปแล้ว
โอ้พ่อล้วนไปเอาพี่รุ่งมารับน้องเลยไปไป พ่อล้วนจะไปวัดหนูนะ ตัวได้ไหมนี่หนู เร็วเร็วพ่อมาเอาพี่รุ่งไปรับเร็ววิ่งวิ่งแล้วพ่อเร็ว ตอนนี้ว้าวุ่นแล้วค่ะแม่แม่ พี่รุ่งเอ้ยพี่รุ่งกลับมาแล้วพี่รุ่งกลับมาแล้ว พี่รุ่งล่ะพี่รุ่ง ไหนพี่รุ่งกลับมาแล้วค่ะแม่แม่ น้องไม่ได้ไปด้วยกลับมาแล้ว มารับน้องก่อนละ มารับน้องก่อนมา มารับน้องก่อนมาแล้ว ไม่ยอมไปค่ะแม่แม่ ให้พี่รุ่งมารับก่อนแล้วเร็วถ้าพี่รุ่งไม่พาไปมีรถจะได้ไปนั่น ว้าวุ่นเลยจะไปป่าก็ว้าวุ่นค่ะแม่แม่ น้องก็อยากไป ไปละไปไปพี่รุ่งไป ไปพี่รุ่งไปไปพาน้องไปให้พี่รุ่งมาชวนน้องดวงไปนะลูก ไปเร็ว ไปไปด้วยกันแหละไป ไปเลยทีนี้เดี๋ยวน้องดาวพระศุกร์ก็ตามมาเขาวิ่งมาเองแหละพ่อ ไป พ่อรุนบอกว่าเมื่อวานก็ว้าวุ่นอย่างนี้ละค่ะแม่แม่ ไปน้องดวง ไปพ่ออะไรไปถึงนู่นก่อน อะไรไม่ต้องไปหรอกกันงา นี่หนูอยู่บ้าน หนูอยู่บ้านนะครับไม่ต้องไปนะครับ ไปแต่พี่ๆพอ ถ้าโตกว่านี้ก็จะว่าวุ่นกันนี่ละค่ะแม่แม่